สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GuaGreen ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแตงกวาก็มีเทคนิคการเรียนดีๆมาแบ่งเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะมาดูกันนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวอ่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้ว แน่นอนนะคะว่าแต่ละคนก็มีวิธีการมีเทคนิคการเรียนที่แตกต่างกันไปเนาะเนี่ยวันนี้เราจะพามาพูดคุยกันพามาดูว่าเทคนิคไหนดีกว่ากันสรุปอะไรคือวิธีที่ดีที่สุดกันแน่ ถ้าเราอ้างอิงตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็กลไกการทำงานของสมองอ่าเราเชื่อว่าบางเรื่องเพื่อนหลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย เรื่องแรกนะคะ ระหว่างฟังเพลงกับไม่ฟังเพลง อะไรจะทำให้เราอ่านหนังสือได้ดีกว่ากันคะคำตอบก็คือไม่ฟังเพลงนะคะ อันตรายมากนะคะ คือแตงกวาน่ะเห็นว่าเพื่อนหลายคนมากเขาอ่านหนังสือไปด้วยฟังเพลงไปด้วย ซึ่งแต่ก่อนนะเราก็งง เพราะว่าเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คือถ้าฟังเพลงอ่ะเราจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาเจอแล้วในหนังสือว่ามีงานวิจัยจำนวนมากค่ะ มายืนยันว่าการฟังเพลงไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพการเรียนเราลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อันตรายมากนะคะ มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ได้ทำการทดลองแล้วค่ะ ทดสอบประสิทธิภาพของสมองคนในด้านต่างๆนะคะ อย่างเช่น ความสามารถในการจดจำแบบนี้เนาะ เมื่อให้เราอยู่ในสภาวะที่มันต่างกัน พบว่าในสภาวะไร้เสียง สมองเราจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ และต่อมานะคะ พอเริ่มเปิดเพลงจังหวะช้าๆ ประสิทธิภาพก็จะลดลง แล้วพอมีเสียงจากสภาพแวดล้อมก็จะลดลงไปอีก แล้วสุดท้ายนะคะ เมื่อเปิดดนตรีจังหวะเร็วค่ะ ประสิทธิภาพของสมองจะลดลงเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของสภาวะไร้เสียงค่ะ ดังนั้นการฟังเพลงไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ แม้ว่ามันจะดูเหมือนกับว่าเรากำลังแบบฟังเพลงไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยนะคะ แต่ความจริงแล้วสมองของเราเนี่ยกำลังทำสองอย่างอะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาทำให้สมองของเราทำงานหนักกว่าเดิมค่ะ ประสิทธิภาพก็ลดลงด้วย อ้าวทำไม คือบางคนอาจจะเถียงในใจว่าเฮ้ยเวลาเงียบมากๆอ่ะเรารู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกเคว้งๆไม่มีสมาธิอันนี้บางคนนะคะ มหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์มค่ะได้ทำการทดลองออกมาแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนอยู่สองกลุ่มค่ะ ก็คือคนกลุ่มที่มีสมาธิดีในสภาวะไร้เสียง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มีสมาธิดีในสภาวะที่มีเสียงรบกวนเล็กน้อยค่ะ เสียงรบกวนเล็กน้อยคือยังไงก็อย่างเช่น เสียงจากธรรมชาติ เสียงในร้านกาแฟ เสียงคนเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้อ่ะทีนี้เราก็ต้องลองย้อนกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเออเราเป็นคนประเภทไหน สมมติถ้าเราเป็นคนที่ต้องมีเสียงเล็กๆน้อยๆถึงจะแบบมีสมาธิก็ลองอ่านอ่านหนังสือในคาเฟ่ในห้างดูนะคะอ่าแต่ว่า เวลาที่เราได้ฟังเพลงที่ชอบอะทำไมเราถึงรู้สึกดี เพราะว่าสมองเราหลั่งโดปามีนออกมาไงคะ เราก็เลยรู้สึกสนุก แล้วอีกอย่างนะคะ เวลาที่เราฟังเพลงจังหวะเร็วเนี่ย ความจำระยะสั้นเราจะดีขึ้น เพราะว่ารอยนูนสมองส่วนที่จำเป็นต่อความจำระยะสั้นนะคะ จะถูกกระตุ้นให้ทำงาน ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่อยากฟังเพลงนะคะ ก็ฟังเพลงก่อนที่จะอ่านหนังสือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ เพื่ออ่าเพิ่มโดปามีน แล้วก็เพิ่มความจำระยะสั้น หลังจากนั้นพออ่านหนังสือก็ให้อ่านหนังสือเงียบๆยาวๆเลยค่ะ ประเด็นต่อไป อ่านหนังสือกับอ่านในไฟล์อะไรดีกว่ากัน อ่านในหนังสือค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าขณะที่เราอ่านหนังสือเป็นเล่มๆเนี่ย ประสาทสัมผัสทั้งห้าจะถูกกระตุ้นมากกว่า ทั้งจากการที่เราจับหนังสือ เสียงจากการพลิกกระดาษ สีกลิ่นของหน้ากระดาษ การที่เราขีดขีดเขียนเขียนไฮไลท์ลงไปในหนังสือค่ะ เหล่านี้ล้วนกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราทำให้เราจำได้มากขึ้นค่ะ ดังนั้นการอ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆก็เลยจะส่งผลต่อความจดจำแล้วก็การอ่านทำความเข้าใจมากกว่าการอ่านผ่านไฟล์ค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ การเขียนด้วยมือก็จะกระตุ้นสมองได้ดีกว่าการพิมพ์ด้วยค่ะ ประเด็นที่สามนะคะ อ่า ยอดฮิตเลย อ่านในบ้านหรืออ่านนอกบ้านดีกว่ากัน คำตอบก็คืออ่านนอกบ้านค่ะ แตงกวาขอเลือกอ่านนอกบ้านเนาะ คือถ้าใครเคยดูคลิปแตงกวาคลิปก่อนนะคะ คือสุดยอดเทคนิคการอ่านหนังสือก็จะตอบได้เนาะ อ่า เพราะอะไร อย่างแรกนะคะ ก็คือเรื่องของความจำค่ะ การที่เราเปลี่ยนสถานที่ในการอ่านเนี่ย มันจะไปกระตุ้น place cell ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเกี่ยวกับความจำจะทำให้เราจำได้ดีขึ้น เคยมีการทดลองเนาะให้คนท่องศัพท์สองครั้ง อ่ะ แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองท่องอยู่คนละห้องกัน กลุ่มที่สองท่องอยู่ห้องเดิมตลอด พบว่ากลุ่มที่มีการเปลี่ยนห้องนะคะ จำคำศัพท์ได้มากกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างคำศัพท์กับสถานที่ว่า อ๋อ คำนี้เราจำที่ห้องนี้นะ ส่วนคำนั้นเราจำอีกห้องนึงนะ เป็นแบบภาพจำในหัวแบบนี้ บางคนอาจจะเคยแบบมีฟีลนั้นนะคะ อีกเรื่องนะคะ มหาวิทยาลัยซิดนีย์มีงานวิจัยออกมายืนยันแล้วค่ะว่า คนที่นั่งตั้งแต่วันละ สิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนที่นั่งไม่เกินวันละ สี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่งนานๆนะเสี่ยงตายนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยู ซี แอล เอ University of California Los Angeles มีงานวิจัยออกมาทับอีกค่ะว่าการนั่งนานๆเนี่ยจะทำให้สมองกลีบขมับส่วนในเนี่ยบางลง ทำให้ความสามารถด้านการคิดการเข้าใจเนี่ยน้อยลงเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อมด้วยค่ะ นั่งนานๆแล้วนะคะ นอกจากจะเสี่ยงสมองเสื่อมแล้วยังเสี่ยงตายด้วยค่ะทุกคน แล้วยิ่งถ้าเราอ่านหนังสืออยู่บ้านใช่ไหม เราก็จะมีความเสี่ยงว่าเออจะได้นั่งทั้งวัน เพราะว่า บ้านเนี่ยมีทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ที่นอน ที่กิน ที่อ่านหนังสือ ที่เล่น คือแบบแทบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยก็ได้ บางคนถ้าได้อยู่บ้านก็อยู่ทั้งวันเลยเนาะ ไม่ได้ออกไปไหน เราก็เลยแบบเสี่ยงต่อการนั่งนานๆ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะ การนั่งนานๆเนี่ยทำเป็นระยะยาวอ่ะไม่ดี เนาะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเวลาเราเหนื่อยจากการอ่านหนังสือเนี่ยเราล้า การพักที่ดีที่สุดคืออะไร การออกกำลังกายค่ะ รู้ไหมคะว่าการออกกำลังกายแค่สิบนาทีเนี่ยก็สามารถเพิ่มสมาธิ เพิ่มการจดจำ แล้วก็เพิ่มแรงฮึกเหิมได้แล้วค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ วิธีพักที่แย่มากก็คือการเล่นโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าการที่เราจ้องโทรศัพท์เนี่ยสมองของเราต้องใช้พลังงานไปกับการจัดการข้อมูลที่เห็นด้วยตาค่ะ ทำให้สมองเราเหนื่อย แทนที่จะได้พักนะคะ ล้ากว่าเดิมค่ะ ทางที่ดีนะคะ เราควรจะปิดตาค่ะ หลับตานิ่งๆเลยค่ะ จะฟุบลงไปเป็นเวลา ห้า นาที หรือไม่ก็ถ้าออกกำลังกายได้จะดีที่สุดค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเราไปอ่านนอกบ้านใช่ไหม เราก็ลงมาเดินเล่นไง ลงมาเดินเล่นแป๊บนึง สิบถึงสิบห้า นาที มาสูดอากาศ มาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง ก็นอกจากจะได้กระตุ้นสมองด้วยนะคะ แก้เบื่อด้วยค่ะ เออ แล้วก็การที่เราได้อ่านหนังสือนอกบ้านเนี่ย เวลาตอนเที่ยงอ่ะ เราก็ต้องเดินลงไปซื้อข้าวซื้ออะไรใช่ไหม มันก็ได้เดินไปอีก เออ เราก็มองว่ามันดี คือมันก็ได้ออกกำลังกายด้วย การที่เราเดินทาง เดินทางไปเดินทางกลับก็ได้ออกกำลังกายอีก ดีกว่าอยู่บ้าน การเปลี่ยนสถานที่ก็จะช่วยให้เราจำได้ขึ้นอีก แต่ว่าถ้าใครไม่สามารถ ออกไปอ่านนอกบ้านได้ อ่านอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะ เพียงแค่ว่าอย่านั่งทั้งวัน เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ก็ออกไปเดินเล่น ออกกำลังกายข้างนอกด้วย แล้วก็ ถ้าอยากเปลี่ยนสถานที่นะคะ ลองใช้วิธีการเปลี่ยนห้อง เปลี่ยนมุมอ่านหนังสือ เปลี่ยนโต๊ะดูนะคะ ต่อไปค่ะ การทำสรุปจำเป็นไหม สำหรับแตงกวานะคะ การทำสรุปไม่จำเป็นค่ะ การทำสรุปน่ะสำหรับเราก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ ก็คือเราก็จะได้แบบย่อเนื้อหาจากหนังสือที่มันแบบเยอะๆ อ่านยากๆ เอามาเป็นสรุปที่มันสั้นกว่า สวยกว่า กระชับ อ่านง่าย เข้าใจกว่า แล้วก็การที่เราได้เขียนเนี่ยเป็นการกระตุ้นสมองด้วยเนาะ ยิ่งถ้าเราเขียนโดยที่ไม่ดูหนังสือเลยเนี่ย ดึงออกมาจากความจำล้วนๆเนี่ย ยิ่งกระตุ้นความจำเราได้ดีนะคะ การทำสรุปก็จะช่วยให้เราจำได้มากขึ้น เข้าใจเนื้อหามากขึ้นก็จริง แต่ว่าการทำสรุปก็ใช้เวลามากค่ะ การที่เราจะไปทำสรุปกับทุกๆเรื่องที่เราเรียนมาเนี่ย เราว่ามันเสียเวลามากๆเลยนะ แล้วมันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้ ดังนั้นเนาะ เราก็แนะนำว่าถ้าจะทำสรุปก็ทำเฉพาะเรื่องที่อยากทำก็ได้ค่ะ ทำเฉพาะเรื่องที่เราคิดว่าเออ มันจำเป็น มันสำคัญ หรือว่าเราอ่านในหนังสือเนี่ย แล้วมันอ่านยาก อ่านลำบาก อยากอ่านที่มันย่อๆลงมาแล้วอ่ะ ก็ลองทำสรุปดู แล้วก็ต้องมีเวลาระดับหนึ่งด้วยนะคะ ถึงต้องทำสรุป อ่า ต่อไปนะคะ การอ่านซ้ำๆ ช่วยให้จำได้มากขึ้นจริงไหม จริงค่ะ สมองของเราจะพิจารณาว่าข้อมูลที่นำมาใช้บ่อยๆเป็นข้อมูลสำคัญ แล้วก็จะบันทึกเป็นความจำในสมองค่ะ ดังนั้นการที่เราดูซ้ำอย่างน้อย สาม ครั้งภายใน สอง สัปดาห์เนี่ยจะช่วยให้สิ่งนั้นน่ะจำได้ง่ายขึ้นเนาะ แต่เราก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องอ่านซ้ำกับทุกเรื่องนะคะ คล้ายๆกับเรื่องที่แล้วก็คือเรื่องไหนเนาะที่เรารู้สึกว่าอ่านรอบเดียวแล้วยังจำไม่ได้มาก ยังไม่ค่อยเข้าหัวแบบนี้เราค่อยอ่านซ้ำ แต่เรื่องไหนถ้าอ่านรอบเดียวแล้วแบบมันเคลียร์แล้วก็รอบเดียวก็ได้ สุดท้ายนะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆเรื่องเวลานอนค่ะ คือเราเห็นเนาะหลายคนนะนอนดึกมาก นอนแบบ ตีหนึ่งตีสองตีสามอันนั้นดึกไป <laughs> คือแบบนอนดึกมาก นอนน้อยแบบเราก็เป็นห่วงนะคะ เราอยากจะบอกว่าการนอนเยอะนะคะ ไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิต ถึงเราจะนอนเยอะนะคะ เราก็สามารถใช้ชีวิตแบบเต็มที่ได้ แตงกวาคนนึงแหละที่นอนพอไม่ได้นอนน้อย คือ ปีก่อนสอบเข้ามหาลัยเนี่ย เราก็นอนเฉลี่ยวันละเจ็ดชั่วโมงหรือเจ็ดชั่วโมงครึ่ง เราก็สามารถแบบเรียนได้เต็มที่ ยังสามารถเรียนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ที่โรงเรียนได้ มีเวลาอยู่กับเพื่อน มีเวลาทำกิจกรรม แล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยก็สอบได้คะแนนยื่นเข้าแพทย์ได้ทุกที่ในประเทศไทยเลย โดยที่เราก็นอนแบบนอนเพียงพอ คืออยากให้มองนะคะว่าสุขภาพร่างกายของเราอะสำคัญที่สุด ต่อให้เราแบบมีทุกอย่างแล้ว มีเงินทองล้นฟ้าแบบนี้ แต่สมมติว่าวันหนึ่งเราล้มป่วยติดเตียง หรือว่าแบบสุขภาพร่างกายเราพังขึ้นมา ทุกอย่างก็จบได้เหมือนกันค่ะ เนาะชีวิตของเราสำคัญสุขภาพร่างกาย อยากให้คิดถึงเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เนาะไม่อยากให้หักโหมนะคะ นอนน้อยเพราะว่าในระยะยาวก็ไม่ดีกับตัวเราเองแหละเนาะ แตงกวาเคยมีเพื่อนคนนึงค่ะ ที่เขานอนน้อยจำไม่ได้แล้วว่าเขานอนกี่ชั่วโมง แต่แบบนอนน้อยสะสมเป็นเวลานานๆ แล้วแบบเขาเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะเขาก็วูบวูบลงไปอยู่กับพื้นเลยอ่ะ แบบอยู่กลางบ้านแล้วเขาก็ได้เข้าโรงพยาบาลประมาณสอง สาม สี่วันจำไม่ได้แล้วค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะว่านอนให้เพียงพอนะคะ คือแบบถึงเราแบบมีเวลาใช้ชีวิตมากแล้วเรานอนน้อยใช่ไหมเราตื่นมาเราง่วงแบบนี้เราไม่สดชื่น สมองเราอ่ะมันก็รับอะไรได้ไม่เต็มที่อ่ะทุกคนทำให้ประสิทธิภาพเราอ่ะมันไม่เต็มร้อย อันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกันดังนั้นเนาะก็อยากจะฝากว่า ใส่ใจตัวเองด้วยนะคะ ใส่ใจเวลานอนอยากให้นอนให้เพียงพอกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือ The Power of Input How to Maximize Learning ข้อมูลท่วมหัวเอาตัวให้รอดด้วยศิลปะของการเลือกรับรู้จากจิตแพทย์ชาวญี่ปุ่นชิออนคาวาซาวะค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามดูแตงกวานะคะ แล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อย่าลืมรอดูคลิปหน้าของเรานะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะ โอเคค่ะ รักทุกคนมากๆเลยนะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย